เส้นรวมพี่
อ๋อยำวุ้นเส้นรวมนะครับ
ก็ราคาห้าสิบบาท
ราคาห้าสิบบาทนะครับ
ครับของ
ปลาเรียวเชียวนะครับไข่ปูแล้วก็อีกไข่หนึ่งเป็นไข่
แมงดาครับพี่
แมงดานะครับ สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมก็มาอยู่ที่ ร้านยำนะครับผมก็เป็นร้านยำบนรถนะครับผมอยู่ที่ร้าน น้ำละยำนะครับ ฝั่งที่ผมอยู่ก็จะเป็นฝั่งบางทรายนะครับผม สะพานตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน เลียบชายทะเล สะพานใหม่ชลบุรีนะครับผมด้านไปด้านนู้นก็จะไป อ่างศิลาไปบางแสนไปตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะฮะ ร้านละยำจะอยู่ตรง ก่อนขึ้นสะพานนะจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราเข้าไป ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ร้านนี้ถือว่าเด็ดมากนะฮะบรรยากาศถือว่าดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปทักทายพ่อค้าสุดหล่อแล้วกันนะครับ นี่นะฮะขายอยู่บนรถเลยอ่าตรงนี้เนาะ ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้ำครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านเปิดทุกวันนะพี่เนาะหยุดทุกวันจันทร์นะฮะ
ใช่ครับอยู่ทุกวันจันทร์ครับ
ครับผม ขายอยู่บนรถแบบนี้เลยนะครับ
ครับผม
ฝั่งที่เราอยู่นี่จะเป็นฝั่งบางทรายนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
ฝั่งบางทรายสุด อ่าซอยแปดสิบสามครับพี่ที่นี่ซอยสมเด็จเก่าครับ
ครับผม ฮะ ยำมีหลายอย่างเลยนะทุกคนนะครับ
ปีใหม่ไปเที่ยวใหม่มาครับ
ปีใหม่กลับบ้านครับผมปีใหม่ได้หยุดไหมครับ
แอปนี้ ไม่ได้หยุดเลย
ขายทุกวันเลยนะฮะ
ใช่ครับ
นั่งยำแบบหล่อๆในรถเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้พี่กำลังยำอะไรครับตอนนี้
อ่ายำกุ้งสุกครับ
ยำกุ้งสุกนะฮะ
ใช่ครับ
ปูนี่ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะปูเนี่ย
กุ้งสุก พี่ต้องมาเร็วกว่านี้พี่หรือไม่ก็โทรจองนะปูอ่ะ <laughs> ไม่ต้องต้องโทรจอง
ตั้งใจจะมากินยำปูม้าเนาะ
ใช่ครับต้อง
ปูม้าหมดแล้วนะครับเวลาหนึ่งทุ่มนะครับตอนนี้
ใช่ครับ หมดแล้ว
ยำกุ้งอ่ายำกุ้งสุกนะฮะทุกคน
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทนะครับ
ครับผม
ราคาเริ่มต้นเลยเนาะ
ใช่ครับ
ในราคาห้าสิบบาทนะครับ
สตาร์ทเลยห้าสิบบาท
ยำราคาสูงสุดทางร้านเขาก็น่าจะเป็นยำ
สามไข่
ยำสามไข่นะครับผมมีไข่แมงดาไข่ปู
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ไข่ปลาเรียวเชียวนะร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ประมาณสี่ห้าคิวค่ะพี่
ร้านเก๋ไก่มากพี่
ครับ
ขายมานานหรือยังครับพี่ตอนนี้
นี่ฮะ ยำกุ้งสุก
นี่นะฮะยำกุ้งสุกนะครับ
ครับ ขายก็เข้าปีที่สองปีที่สอง
ปีที่สองนะฮะโอ้โหฮะ
ใช่ครับ ปีที่สองแล้วแต่ถ้าอยู่ตรงนี้ประมาณหกเดือนนะครับ
ครับผม
มาม่า
ลูกค้าให้การตอบรับดีมากเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับผม
<laughs> ก็ขอมาม่าลงหม้อเลยหนึ่งครับ มีเส้นรวม
ร้านยำที่ชลบุรีนี่ดังๆเยอะมากนะครับผม
ครับผม
วัตถุดิบนี่คือไม่ต้องห่วงนะครับ
ร้านผมก็ดังนะพี่
สดใหม่
ร้านผมก็ดังนะ
นี่นะฮะ
ดึกๆเนี่ยโหเด็กแว้นเนี่ยแว้นดังมากเลย
<laughs> ครับผมไม่ไม่ดังดังในการรสชาติยำนะ <laughs> แต่ว่าชลบุรีไอตัว
อ๋อ <laughs> หยอกหยอก
ไอตัวนั้นดังจริงครับเด็กๆครับผม
ดังดังดึกๆดังมาก แต่ก็สิทธิส่วนบุคคลเนาะพี่เนาะ
ครับผม
กฎหมายช่วยอะไรกันไม่ได้
ครับ
พี่กินอะไรมายัง
ยังเลยครับวันนี้ก็มาสั่งนี่แหละฮะ
อ๋อเดี๋ยวจัดให้พี่เดี๋ยวจัดให้
อ่า ครับผม
รอสักครู่นะ
ครับผม
พี่ทานยำอันนี้ไหม
ครับผม
วุ้นเส้นโบราณ
ได้อะไรนะฮะ
วุ้นเส้นโบราณพี่
ใช่ไหมฮะแนะนำใช่ไหมครับ
นะ แนะนำเลยผมแนะนำให้เลย
นี่ต้องลองต้องลอง
จัดให้หล่อๆเลยทรงหล่อๆเลยพี่
คงหล่อสู้พ่อค้าไม่ได้วันนี้พ่อค้าหล่อเลยเกิน <laughs> นี่ใส่แมสนะทุกคนนะหล่อทะลุแมสเลยมีคนคอมเมนต์เรามาเยอะถ่ายแต่ผู้หญิงคลิปนี้เรามาถ่ายผู้ชายให้ดูแล้วนะฮะ
ครับ แมส เปิดแมสนี่ดูไม่ได้จริงๆพี่
<laughs>
เดี๋ยวก่อนนะ
หาว่าเราถ่ายแต่ผู้หญิงนะคลิปนี้เรา ถ่ายผู้ชายให้ดูแล้วนะครับผู้ชายยำนะ
ครับ แล้วก็จะลกลกๆหน่อยนะครับ
ครับผม พื้นที่จำกัดนะพี่เนาะ
ใช่พื้นที่จำกัด
อันนี้ก็รถนี้ก็ดัดแปลงออกแบบนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้คือเราก็ เลิกเราก็ขับกลับบ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับขับกลับบ้านเลย
ครับผม
บางทีอ่าก็แวะเหมือนกันนะ อ๋อคิดเงินคิดเงินพี่หน่อย
มีแวะใช่ไหมครับ <laughs> วัยรุ่นวัยรุ่นพ่อค้ายังวัยรุ่นอยู่
<laughs> วันนี้วันศุกร์วันนี้วันศุกร์
ครับเห็นป้ายหน้าร้านมีน้ำด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
เออน้ำเป็นร้านของน้องครับพี่เป็นร้านของน้อง
ครับผมวันนี้มาไหมเอ่ยไม่มาเนาะ
วันนี้ไม่มาครับน้อง
ก็จะมี ด้านนู้นก็จะเป็นร้านเฟรนช์ฟรายนะฮะ
ใช่
ปกติจะมีกี่ร้านครับที่เนี่ย
จะมีสองร้านสามร้านใช่ครับ
จะมีสองร้าน สามร้านเลยนะครับ
ครับผม
เรียกได้ว่ามากินยำ แล้วก็มีน้ำมีเฟรนช์ฟรายนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ครบเลยนะครับ
ครับ
บรรยากาศ
นี่แม่ค้าแม่ค้ามาใหม่แม่ค้า
ดีนะ อ่าครับผม
แม่ค้า
บรรยากาศถือว่าดีมากพี่ตรงนี้นะ
ครับดีมากเลยพี่
ครับเย็น อยู่ใกล้ทะเลเนาะ
ครับ
อากาศเย็นๆ เป็นยำวุ้นเส้นนะฮะ ปลาหมึกนะฮะ
อันนี้อันนี้ยำเส้นรวมพี่
อ๋อยำวุ้นเส้นรวมนะครับ
ก็ราคาห้าสิบบาท
ราคาห้าสิบบาทนะครับ
ครับของแพงนะพี่ แต่เราก็ต้องต้องขาย
ครับผมก็ยังขายราคาเดิมอยู่ใช่ไหมครับ
ราคาเดิมครับไม่กล้าไม่กล้าเพิ่ม
ช่วงนี้ของแพงขึ้นหมูแพงขึ้นด้วยนะ
ใช่ฮะนี่ฮะ
ห้าสิบบาทนะครับ
นี่ ก็ ปูม้าหมด
ปูม้าหมดไปแล้วนะครับ
หนึ่งสองสามสี่
เนี่ยผมให้ดูนะถ้าใครจะมาทานยำที่ร้านนี้นะครับผม จอดรถฝั่ง ร้านยำนะครับ เนี่ยเขาจะมีป้าย ตรงฝั่งนู้นให้ด้วยนะฮะว่าให้มาจอดฝั่งนี้เนาะ เพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อยนะพี่เนาะไม่รบกวน
ครับ ไม่รบกวนใช่
คนอื่นนะฮะ ครับผม
เอาอยู่ได้เขาอยู่ได้
ครับช่วยๆกันนะฮะ
ใช่ครับ แยกน้ำได้ครับ เราทำลูกค้าอยากทำแบบไหนเราจัดให้
ครับผม อันนี้เป็นยำอะไรครับเนี่ย
ยำมาม่าครับพี่
ยำมาม่านะ
ใช่ครับ
เห็นมีเหยาะอะไรลงไปนิดนิดนึง
<laughs>
<laughs> ที่เด็ดสุดสุดเด็ดสุดเด็ด <laughs>
เป็นจะเป็นอ่าซอส
เป็นซอสนะฮะ
ซอสซอสพริกครับ
ครับผมโอ้ไม่เคยเห็นนะเนี่ย
อ่า
ใส่ซอสด้วยนะ
นี่นี่นี่เดี๋ยว ต้องลองชิม
เดี๋ยว <laughs> รอลุ้นพี่เขาจะจัดอะไรให้เราชิมวันนี้
อื มสุดยอดนะครับ
<laughs> เห็นบอกเป็น ทีเด็ดทีเด็ด
ใช่
<laughs> ยำมาม่านะฮะ
ครับ
คิดอะไรไม่ออกบอกยำมาม่ายำรวมนะขายดีมากนะครับ
รู้เรื่อง
ง่ายๆนะราคากันเองกันเองนะ ห้าสิบหกสิบบาท
ใช่
วันนี้มาไม่ได้ ไม่ได้ขอว่าจะมาถ่ายลงหน้านะวันนี้ผมก็ขอบคุณเจ้าของร้านนะพี่ด้วยนะครับ
ครับ
ที่ให้เรา ได้มีโอกาสได้มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ
หอยเลย
ใครที่จะตามมาก็ ฝั่งตลาดนัดฝั่งบางทรายนะครับผม
ครับฝั่งที่มีลิง
ฝั่งที่มีลิงนะ
ถ้ามาสะพานใหม่ปุ๊บเนี่ยถามได้เลยว่าตรงไหนมีลิงจะเจอร้านผมเลย
ครับมาไม่ยากนะทุกคนนะ
ครับ
ถ้าใครมาจากอ่างศิลาบางแสนนะครับสะพานใหม่มานี้สุดสะพานเลยนะครับ
ครับ
ร้านจะอยู่ฝั่งขวามือนะฮะทุกคน เสียดายวันนี้ไม่ได้ดูยำปูม้าปูม้าหมดไวมาก
ใช่ครับปูม้าหมดแล้ว อยากเอามาเยอะๆแต่ปูหายากพี่ตอนเนี้ย
ครับผม นี่เดี๋ยวให้เครดิตพี่หนุ่มเมืองชล Channel หน่อยผมก็ตามมาจากช่อง
ครับพี่หนุ่มนี่แสนดีที่สุดเลย
พี่หนุ่มเมืองชล Channel เนาะพี่เนาะ อ่ะเขามาถ่ายไว้นะครับ
ไปมาถ่ายผมมาโอ้โหตอนนั้น
ครับผม
ดังมากเลยพี่
<laughs> ดังมากนะใน
ปังปังเลยอ่ะพี่หนุ่มมาปุ๊บปังปังเลยนี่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 
ทั้ง ทั้งใน TikTok ทั้งใน YouTube ใช่ไหมครับอ่าฮะ โอเคครับผม
นี่นะครับ มาว่า ครบป่ะครบแล้วห้ามเลิกนะ
<laughs>
<laughs> ครบแล้วครบแล้วเอาบินใหม่มา ยำสามไข่
อ่ามีนี่นะมียำสามไข่ด้วยครับผม
ได้อันนี้เดี๋ยวเขาจะกลับบ้าน เดี๋ยวพี่ได้ครบอ่ะ ผมให้แอดได้ครบหมดเลยครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ รสจัดสุด
ยำสามไข่นะครับผมตัวนี้เป็นของผมไหมเนี่ย
ไม่ฮะ
ใช่ไหมเดี๋ยวผมเป็นลูกค้าอยู่
ไม่ใช่ ลูกค้าครับพี่
เป็นลูกค้าอยู่นะ
เดี๋ยวพี่รอแป๊บนึงนะ
ครับผมอยากให้ลูกค้าก่อนเนาะ
ครับครับ
<laughs> เราเป็นแอดมินเดี๋ยวต้องเสียสละให้ลูกค้านะฮะ
จัด
มาก่อนสั่งที่หลังก็ได้นะครับ
อ่าได้
นี่นะ
พี่สวัสดีครับ
มีไข่ ปลาเรียวเชียวนะครับไข่ปู
นี่ฮะ เป็น
แล้วก็อีกไข่หนึ่งเป็นไข่
แมงดาครับพี่
แมงดานะครับ
ลูกค้าขอจัด
ลูกค้าเขาเยอะนะทุกคนนะมาไม่ขาดสายเลยนะครับ
พี่สวัสดีครับ
เป็น signature ทางร้านนะครับยำสามไข่นะฮะ
นี่ครับ สามไข่
ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ครับผม
ลูกค้าจัดเลยไหมครับ
อะไรนะ
signature <laughs> ยำสามไข่นะฮะร้อยห้าสิบบาทอันนี้ปลาร้าไหมครับพี่
ไม่ครับอ่าปลาร้าเรามีฮะแต่อยู่ที่ว่าลูกค้าจะทานหรือไม่ทาน
อืมครับผมแต่ตัวนี้คือธรรมดาเนาะ
ใช่ครับเพราะเราจะไม่ปนกระมัง
ครับผม
เราจะไม่ปนที่
ใครไม่ทานปลาร้าก็แยกกระมังยำให้ด้วยนะครับทุกคนนะครับ
ใช่ แล้วก็ยำเส้นโบราณ
เบอร์โทรนี้โทรมาสั่งล่วงหน้าได้ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อ่าเบอร์โทรเบอร์นี้เนาะ
ใช่ครับเบอร์นี้เลย
นี่นะฮะทุกคนนะครับ ใครที่โทรมาสั่งล่วงหน้าเบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า แปด หก เก้า เก้า สี่นะครับอีกเบอร์หนึ่งก็เป็นเบอร์ศูนย์ หก สี่ สอง สาม ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง ห้านะครับ ร้านเปิด อ่าสี่โมงครึ่งนะครับถึงสี่ทุ่มนะ ปิดทุกวันจันทร์นะครับ
ยำมาม่า
มาม่ารวมไหม
เดี๋ยว
มาม่า
ยำกูจะหาดูยำวุ้นเส้น
นี่พ่อค้าเปิดแมสแล้วนิดนึง
แล้วพี่เอายำมาม่าไป
<laughs> รอพี่รอครับ
ตอนนี้เขาไม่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 บอกผมหล่อนะพี่เขาบอกน่ารัก
น่ารักใช่ไหมโอ้โหทำไมไม่มีคนมาชมผมบ้างแบบนี้
หยอกหยอกพี่หยอกหยอก
<laughs> น่ารักจริงพี่น่ารักจริงครับพ่อค้าก็พูดเพราะอัธยาศัยดีนะครับ
ครับครับ
แบบนี้ลูกค้าหลงรักเลยเนี่ยแบบเนี้ย
ผมหลงเลยฮะ
ไม่น่าขายดีนะครับ
ครับผมหลงไปร้านตรงนู้นเลยพี่
<laughs> หลงร้านนะอยู่ไหนเอ่ยร้านนี้
หลงร้านแล้วอยู่ไหนเนี่ย
ตามหาไม่เจอ
อ่า
ตอนนี้ได้กลับบ้านคะ
ตัวนี้เขาเขาเรียกเป็นรถอะไรนะพี่
ฮะ
เป็นรถอะไรนะ
อ่าที่เนี่ยเหรอฮะ
ไอ้รถที่เรา ใช้เขาเรียกว่าเป็นรถอะไรนะ
เป็นรถแวนนะพี่
เป็นรถแวนนะ
ใช่ครับเป็นรถตู้เลยอะครับพี่
ครับผม เป็นรถตู้เป็นรถแวนนะที่เขาเอามา
นะครับ
ประยุกต์เป็นร้านร้านยำนะฮะ
เออ อืมไปเสร็จแล้วบินนี้ไป อ่า
อ่ะเรียบร้อยนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ เดี๋ยวทำให้แอดสักแป๊บนึงนะ
อ่านะผมให้ดูนะครับผมนี่นะ ร้านเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อืมเก๋ไก๋นะฮะ ที่ชลบุรีน่าจะมีร้านเดียวนะครับ แบบนี้
แอดกินเผ็ดไหม
อ่าไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ
เผ็ดนิดเดียวเนาะพอเนาะ
อ่าเผ็ดเผ็ดนิดเผ็ดนิดเดียวได้ครับ อืม ร้านพี่น้ำนี่จะใช้เป็นพริกสดเนาะ
ใช่ครับ
ยำสามไข่นะครับผม
ใช่
ไม่รู้แอดมินผมสั่งปลาร้าหรือเปล่านะส่วนมาก
ใส่ไหม
ใส่ครับส่วนมากเราจะสั่งปลาร้า
อ๋อโอเคได้ครับ
<laughs> ใส่ไปเลยครับพี่
จัดให้
มาให้สุดครับ ที่จริงเราตั้งใจมากินยำปูม้าด้วยนะฮะ พอดีปูม้าหมดเดี๋ยว
อืม เสียดาย
มีโอกาสมาใหม่เนาะ
ใช่ใช่ ขอชิมกันนะแอดนะ
ได้เลยครับ
อืม
เป็นไงครับ อร่อยขึ้นตา
ไม่เลย
<laughs> เดี๋ยวต้องไปลองเอง
ได้ครับต้องให้แอดลองเองก่อน แอดกินหอมเจียวไหมครับ
<laughs> ได้เลยครับ จัดมาเลยครับ
เราหอมเจียวช้อนหนึ่ง เดี๋ยวส่งให้แอด
โอเค ขอบคุณพี่น้ำครับผม เดี๋ยวเราไปชิมยำกันนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเขาจะสั่งทำให้เราอีกนะครับ นี่นะฮะใส่ถ้วยโฟมแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะนะครับ เดี๋ยวเราให้แอดมินชิมให้ดูนะครับ นี่นะยำสามไข่ เดี๋ยวชิมให้ดูหน่อยครับผม
คือดีๆครับ
คำโตๆเลยครับ โอ้โห เป็นไงครับ เผ็ดไหม เผ็ดนะ
เผ็ดๆเปรี้ยวๆ
เผ็ดเปรี้ยวๆนะครับ
ไข่ปลาไข่ปลาหนึบหนึบ
นี่นะไข่ปลาหนึบๆโอเคนะเดี๋ยว ผมชิมให้ดูนะครับ ทุกคนนะครับนี่ อืม ยำ สามไข่ร้านน้ำละยำนะครับ อืมอืม ปกติเขาจะไม่ใส่หอมเจียวเนาะแต่ว่าเมื่อกี้เขาถามว่าเราจะ กินหอมเจียวได้ไหมเขาใส่หอมเจียวให้ด้วยนะหอมครับ อือ คำหนึ่งครับ อืม อร่อยเอาอีกไหม อีกคำหนึ่ง อืมเต็มๆเลยครับ อืม โอเคฮะ ร้านนี้แนะนำอร่อยเด็ด ต้องมาลองครับ